ต่อมาในมาตรา สี่สิบแปด โสรสะ รองนายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่งเมื่อใดนะครับก็จะมีหลายกรณีด้วยกันนะครับวงเล็บหนึ่งก็คือนายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง นี่รองนายกก็จะพ้นไปด้วยนะครับวงเล็บสองนายกเทศมนตรีมีคำสั่งให้พ้นเพราะว่านายกเป็นผู้ที่จะแต่งตั้งหรือจะ ปลดออกตำแหน่งก็ได้นะครับ วงเล็บสามตาย วงเล็บสี่ลาออกโดยยื่นหนังสือ ลาออกต่อนายกเทศมนตรีนะครับ รองนายกเนี่ยนายกเป็นคนแต่งตั้งเพราะฉะนั้นการลาออกเนี่ยก็ต้องยื่นต่อนายกเทศมนตรี วงเล็บห้าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบแปด นวะ วงเล็บหกกระทำการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบแปด จตุทัสสะนะครับในเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับวงเล็บเจ็ดถูกจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก วงเล็บแปดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสอบสวนและสั่งให้ออกจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม นะครับ ในวรรคต่อมาให้นำความในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่วงเล็บหกและวงเล็บเจ็ดมาใช้บังคับกับ การพ้นจากตำแหน่งของที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและเลขานุการนายกเทศมนตรีด้วยโดยอนุโลมนะครับ